หัวข้อหลักของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากวันที่ถ่ายเนี่ยมันมีปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงใช่ไหมครับก็คือตามนี้เลยนะจริงๆระหว่างที่ถ่ายอยู่เนี่ยเขายังปราศัยกันอยู่เลยนะ <laughs> ยังไม่จบเพราะว่าผมถ่ายประมาณช่วงห้าโมงเนาะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของเรานะครับประเด็นหลักของเราเนี่ยก็คือเวลาเราพูดถึงการปราศัยแน่นอนถ้าถามว่าพรรคส้มอ่ะเอาใครขึ้นไปปราศัยบ้างล่ะแน่นอนว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแกนนำปัจจุบันแล้วก็อดีตอดีตแกนนำใช่ไหมยกตัวอย่างเวทีปราศัยสามย่านมิตรทาวน์ก็ได้เนี่ยแน่นอนก็จะมีเนี่ยไอ้รัชนกปิยบุตรช่อพนิกาพิธาธนาธรและแน่นอนว่าหัวหน้าพรรคก็ต้องมานะครับผมหัวหน้าเทงแกนนำหรืออดีตแกนนำเท่านั้นที่พรรคเนี่ยเขาจะเชิญขึ้นไปปราศัยซึ่งแน่นอนว่านอกจากแกนนำพรรคเนี่ยสสเขตก็ต้องได้ขึ้นเหมือนกันเพราะว่าสสทุกคนก็ต้องปราศัยในเขตตัวเองถูกไหมเป็นปราศัยย่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปราศัยใหญ่เนี่ยเขาจะเชิญนี่แหละแกนนำอดีตแกนนำอาจจะมีสสเขตบ้างอ่ะเรื่องธรรมดาถ้าเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยอันเนี้ยเราจะเริ่มเห็นถึงความแตกต่างแล้วเพราะว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมีร้อยคนแน่นอนว่ามันไม่สามารถเอาหนึ่งร้อยคนไปไปขึ้นปราศัยใหญ่ได้เพราะมันเยอะเกินถูกไหมครับแต่จะให้ไม่มีหน้าใหม่เลยก็คงจะไม่ได้ถูกไหมคำถามคือแล้วถ้าเป็นบัญชีรายชื่อหน้าใหม่เนี่ยพรรคจะเลือกใครขึ้นไปปราศัยซึ่งนี่คือที่มาที่เราจะมาทำคลิปนี้นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกันว่าเออคนที่เป็นบัญชีรายชื่อที่พรรคเลือกเข้าไปปราศัยเนี่ยมีใครบ้างแล้วทำไมเขาถึงเลือกคนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยคนแรกที่ไม่พูดไม่ได้นะครับผมคุณฝ้ายพันธิลานะครับคนที่ดูช่องผมเนี่ยก็คงจะรู้จักเขาดีนะครับเพราะว่าเคยมารายการผมอยู่นะครับถามมนโหด อี พี สิบห้าเนาะซึ่งคุณฝ้ายเนี่ยเป็นบัญชีชื่ออันดับแปดสิบห้านะครับน่าจะเป็นเบอร์ท้ายที่สุดที่ได้ขึ้นปราศัยแล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะได้อันดับแปดสิบห้านะแต่ว่าได้ออกรายการหลายช่องนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อทีวีช่องใหญ่หรือว่าเป็นช่องออนไลน์รวมถึงช่องผมด้วยนะครับแล้วก็เวทีปราศัยที่คุณฝ้ายได้ไปเนี่ยก็คือเวทีที่นครศรีธรรมราชนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนี่ยไปดูได้ที่ช่องเฟนทอล์กผมดูมาแล้วนะครับลีลาการปราศัยของเขาก็ถือว่าผมว่าทำได้ดีนะในในแง่ของการเป็นมือใหม่แต่ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงเลือกคุณฝ้ายเข้าไปเนี่ยคือต้องต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทุบโต๊ะว่าใครจะได้ขึ้นหรือใครจะไม่ได้ขึ้นแต่ถ้าให้เดาผมเดาว่าเขาคงจะเลือกจากความโด่งดังในช่วงนี้ที่แบบว่าไปออกหลายรายการแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะเข้าใจอย่างนั้นนะเข้าใจอย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้เบื้องลึกเบื้องหลังมาคอมเมนต์ไว้ได้นะว่าเออพรรคมีหลักเกณฑ์อะไรในการเลือกใครเข้าไปปราศัยนะครับซึ่งไม่ใช่ทุกเวทีที่เขาจะเชิญคุณฝ้ายไปนะ <laughs> ผมผมเห็นอยู่เวทีเดียวเฮ้ยแต่เวทีเดียวเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ซึ่งซึ่งเราเข้าใจถัดมาเป็นเวทีนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับก็คือคุณโบกิติพงศ์นะครับผมไม่รู้ชื่อทางการเมืองเขาเรียกว่าอะไรผมขอเรียกคุณโบก็แล้วกันคุณโบเนี่ยเขาเป็นบัญชีรายชื่ออันดับสิบห้านะครับเรียกว่ามาสายกองทัพนะเขาเคยเป็นอดีตหัวหน้าระบบควบคุมบังคับบัญชากองทัพเรืออยู่เป็นสายกองทัพแน่นอนว่าเราเราเห็นเนี่ยเรารู้ชัดๆเลยว่า มาสายปฏิรูปกองทัพแน่นอนนะครับซึ่งส่วนตัวผมผมไม่แปลกใจที่เขาจะได้ขึ้นปราศัยเพราะว่าเป็นเบอร์ต้นไงแต่ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงได้เบอร์ต้นในนี้ผมไม่รู้นะครับต้องไปถามพรรคแต่ว่าโอเคแหละในเมื่อเป็นเบอร์ต้นพรรคก็อยากจะเชิญคนที่เป็นเบอร์ต้นมาปราศัยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่เบอร์ต้นทุกคนที่ได้ปราศัยนะมันเขาก็อาจจะดู character ด้วยมั้งนะเขาอาจจะดูว่าเออเฮ้ยเป็นคนที่แบบว่า act art ได้หรือเปล่าเออเป็นคนที่แบบขึ้นเวทีแล้วจะประหม่าไหมอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ไปฟังมาผ่านๆเนี่ยคือดูเหมือนเขาจะเป็นคนใต้ด้วยนะเออเห็นเห็นพูดภาษาใต้อยู่ซึ่งก็จะไปปราศัยที่ภาคใต้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถัดมาครับผมคนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกเขาว่าหน้าใหม่ได้หรือไม่นะฮะคือพี่กุ้งทัศนีนะครับคือพี่กุ้งเนี่ยเป็นสสมาหลายสมัยเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะมาอยู่กับพรรคส้มเป็นสมัยแรกอ่าถ้านับเฉพาะส้มเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่แต่ถ้าเกิดว่านับจากประสบการณ์การเป็นนักการเมืองเนี่ยถือว่าเป็นเป็นมือเก่าแล้วเป็นมาหลายสมัยนะครับเอ่อรอบนี้พี่กุ้งเป็นมาเชียร์ชื่ออันดับสามสิบหกเนาะแล้วก็เป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยผลงานเท่าที่เห็นก็คือเขาเป็นคนหนึ่งที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยตอนที่เพื่อไทยข้ามขั้วอยู่กับลุงนะครับแล้วก็เอ่อเคยถูกจับตอนที่มีรัฐประหารห้าเจ็ดด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ออกมาแบบรณรงค์ต่อต้านการทำรัฐประหารเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดที่ผมไปสืบมาเนี่ยถ้าเป็นสายเหนือนะครับผมเห็นพี่กุ้งออกแทบทุกเวทีเลยนะครับดังนั้นถ้าถามว่าทำไมพี่กุ้งถึงได้ปราศัยเยอะเนี่ยผมว่าไม่แปลกนะครับด้วยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มาจากศูนย์เหมือนคนอื่นนะเออหลายๆคนนี่คือแบบไม่ได้เป็นสสมาก่อนนะแต่พี่กุ้งเนี่ยเป็นมาแล้วหลายสมัยนะครับแล้วก็บ้านเนี่ยก็เป็นแบบนามสกุลดังด้วยใช่ไหมครับอุณุปกรณ์เนาะดังนั้นเอ่อจะเชิญมาปราศัยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกก็เรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนรู้จักผมเองก็รู้จักนะครับแต่ว่ารู้รู้จักมาช่วงที่แบบเขาลาออกจากพรรคเพื่อไทยแหละถัดมาครับผมคนสุดท้ายเท่าที่ผมหาเจอนะครับคุณกันกันคนนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าไม่ได้เป็นบัญชีรายชื่อเขาแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้ช่วยเลขาพรรคซึ่งผมอะสารภาพตามตรงผมไม่รู้จริงๆว่าผู้ช่วยเลขาพรรคเนี่ยเขาทำอะไรผมรู้แต่รองเลขาพรรคทำอะไรเพราะว่าตอนนั้นผมเชิญคุณโตโต้มาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่ารองเลขาพรรคเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเฉพาะเจาะจงคือเลขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำผมไม่แน่ใจว่าผู้ช่วยเลขาพรรคกับรองเลขาพรรคเนี่ยมันต่างกันยังไงใครรู้มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแต่ผมเข้าใจว่าคุณกันกันเป็นหนึ่งคนที่ทำงานกับพรรคมานานคืออยู่กับพรรคมานานอ่ะซึ่งรอบนี้ก็ได้มาอยู่เบื้องหน้าบ้างแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมว่าเวลาเขาโปรโมทเนี่ยเขาเอาคุณกันกันไปด้วยนะครับไม่ธรรมดานะคนเนี้ยตัวตึง <laughs> ตัวตึงผมเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้มีคนในพรรคดูอยู่หลายคนนะครับถ้าเกิดว่าใครเอ่อมี contact คุณกันกันฝากสะกิดเขานิดนึงว่าครูพี่แฟ้มเชิญมาสัมภาษณ์นะครับถ้าถ้าเขาโอเคเดี๋ยวบอกบอกผมมาเลยก็ได้ว่าทักไปตอนไหนเดี๋ยวผมทักไปชวนเลยนะครับอยากคุยด้วยเอออยากรู้ว่าผู้ช่วยเลขาพรรคกับรองเลขาพรรคมันต่างกันยังไงไงอืมอ่ะสุดท้ายนะครับความเห็นส่วนตัวเนาะเอออย่างแรกต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาทำให้ดูเพื่อ มาดูว่าแบบใครสำคัญมากหรือใครสำคัญน้อย เพราะว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ขึ้นปราศัยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สำคัญนะ เขาก็มีงานอื่นที่เขาต้องไปทำ แต่การที่เรามานั่งดูว่าเอ่อหน้าใหม่คนไหนที่ได้ขึ้นเวทีเนี่ย มันบอกเราอย่างหนึ่งก็คือ เรารู้ว่า คนไหนเป็นคนที่สังคมจับตามอง เรารู้ว่าคนไหนเป็นคนที่พรรคมองว่าเออคนนี้ทำงานเบื้องหน้าได้ มันมันรู้มันรู้ได้แค่นี้ ไม่ได้บอกว่ามันสำคัญกว่าใคร อันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมีทัวร์ลง แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็ทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง ก็คือโอเคคนที่มาปราศัย บางคนก็อาจจะต้องมีประสบการณ์มาก่อน บางคนอยู่กับพรรคมานาน หรือว่าบางคนมีเป็นที่พูดถึงเยอะ ผมว่ามันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เอ่อพรรคเลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นไปปราศัย ซึ่งหลายๆคนที่มาปราศัยเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเอ่อเขาทางสื่อต่างๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพี่กุ้งหรือคุณโบหรือคุณฝ้ายเนี่ยก็เป็นคนที่ผมเห็นตามสื่อหลายๆครั้งถูกไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นสายออกสื่อ มันควรจะมีคนใหม่ๆขึ้นไปปราศัยบ้าง ไม่ใช่มีแต่คนเดิมๆ เพราะว่าการเมืองอ่ะมันไม่มีใครอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ตลอดหรอกนะครับ คนเก่าวันหนึ่งก็ต้องทำอย่างอื่น มันก็ต้องมีคนใหม่ขึ้นมา ดังนั้นการที่เราได้เห็นคนใหม่ๆได้ขึ้นมาปราศัยบ้างอ่ะ เออ เราก็ทำให้มันก็ทำให้เราเห็นภาพแหละว่าเออพรรคมีวิธีการทำงานอย่างไร ชอบให้แบบคนแบบไหนขึ้นมาทำงานหน้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ คิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้าหมดครับ ห้าบาท สิบบาท เราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และประเทศไทยเหมือนเดิม บ๊ายบาย